เฮ้ยไอ้ mod nightmare
ไม่กูขับ
โอ้ยเป็น ยิงที่แม่ง
เฮ้ยรอพวกเราก่อนกรรมกรยังมีคนอยู่ด้านล่างเนี่ย
ยอด
ยมยิงหอย
ไอสัตว์นรก
ไปไปไป
เออไอ้โลน
let's go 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 guys นี่ไงมันลงมาคนเดียวเลยโอเคคนเดียวเลย
ไปไปไป
ยิงไปแล้ว5 นัดโดนหัวไอ้เฟียไป
เฮ้ย
มันไม่ตาย
แล้ว 4 นัด
มีเต็มหมดเลย
ว้ายกูล่วงอ่ะ
หยุด
อะไร
ตรงนี้มี
มึงไปไหนกันหมดแล้ว
เชนซอ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย game
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาตายแล้วเอาตายแล้ว
ชัดเจยเฮ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสองคน
เอ้ยหอดหอดโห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 ด
เฮ้ยเฮ้ยผีผี ผีผีมาก่อนช่วยกูก่อนกูโดนมันลากไปแดก
โอ้ยไอ้เหี้ยตะบอก
ตายห่า
โอ้ยกูเดินหนีเลยโอ้ยเสียไปโอ้ยโอ้ย
ก้า โอ้ มือ โอ้มือกูเป็นไรโอ้ย
เฮ้ยกอร์ฟิแมนกอร์ฟิแมน
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด เฮ้ยมึงลองกด R เลยมึงลองกด R เลย
ทำไมมือมันเป็นอย่างเงี้ย
ลองกด R ลองกดไปวะ
กด R reload อะมือเป็นไร โอ้ยแม่ง
ผม กอร์ฟิแมนกอร์ฟิแมน
อาหารมากยศแต่กอร์ดอนฟรีแมนไม่ได้ใช้อย่างนั้นไอสัตว์
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ zombie ตายละ
เพราะมึงรีบอะไรเนี่ยยศโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ต้นไอ้ไม่ใช่ต้นไอ้เฟียมึงจริง
กูตลอด
โย้ยโอ้ยมันมาจากไหนก็ได้ไอ้เหี้ยบอม Boomer ไอ้เหี้ย
กูขอกลับ กูขอกลับ
โอ้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรยศเรายังมีอีกทางนึงหนีได้เดี๋ยวตรงนี้เลยตรงที่มึงกระโดดลงมาเลยเนี่ย
มึง โอ้ ย
เออ
กูจะบ้าไอ้เหี้ย มึงเจ็บแล้วมึงฮิวก่อนมายศ
ไม่มียาแล้ว
กระเพกเลยยศ กระเพก
ยังกระเบกเลย
คนอื่นเห็นมึงกระเพกเลยยศ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยยศโดนดึงไอ้สัส
Smoker Smoker
เชี่ยโอ้โห
ตาม ใครมายิงกูวะ
อีกูต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ว้าย
เหี้ยยศจอไฟฟิลเตอร์ครับ
ไม่เขาบอกว่าเขาไอเนี่ยดูไอนี่มาไปอ่านมาเขาบอกว่าเขาแนะนำเล่นโหมด realistic เว้ย
ไอสัตว์มึง
ไม่ใช่ realistic เล่นแนะนำเล่นโหมด
โอ้
nightmare เว้ย
เขาแนะนำ
ไอสัตว์
เขาแนะนำ
แนะนำด้วยนะ
ใครคือเขา
ส่วน ไอเจ้าของ mod เฮ้ยชื่อก็บอกอยู่ nightmare
มึงเอาปกติมึงเล่น
ฝันร้าย
มันก็มี
Left 4 Dead มึงเล่น Left 4 Dead โหมดปกติมึงยังไม่ผ่านเลยมึงจะมาเล่นโหมด Nightmare มึงบ้าแล้วไอ้เหี้ย
ก็ไประวัง
เหี้ย เฟียมระวังนะมีตัวดัก
โอ้ย
ไอ้เฟีย
เออมึงยังไม่ลงจากชั้นแรกเลยพวกมึงพากันตายหมดเอ้ยพวกกูพาตายแล้ว
มาดูมึงเรียกโหมดมาดิเหี้ย
มึงดูมึงเลือกโหมดดิมึงเลือกโหมด realistic อะพวก
เอ้ยเดี๋ยว realistic กูไม่ได้
ไอ้เหี้ย โอ้ยโทษ
realistic กูไม่ได้เป็นคนเลือก
โอ้ ย
ไอ้สัตว์กูไม่ได้เป็นคนเลือก realistic มันเลือกให้เอง
มาว่า มันเลือกไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่กด
สมจริงมากเลย
กูก็ถาม
แล้วสรุปเรามีทางเลือกไอ้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
อยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาเลย
เราต้องรอดแน่นอนเฟียแต่ตอนนี้กูน้ำลายฟูมปากแล้วนึง
ทำไมเฟียมันปิงน้อยสุดวะ
กอดอนกูแตก
อ๋อกูเก่งกูเก่ง
แบบยิงแม่งเลย
<laughs> กูเก่ง
โอ้ย ไม่เดี๋ยวทำไมมีควันวะ
ไอ้เหี้ย เอ้ยกูเห็น Boomer
โอ้ย
มีควัน
อะไรวะ
โอ้
เอ้า อะไรอ่ะ
ใครตายอ่ะ
โอ้
เฮ้ยมีคนรอบสังหารกูเว้ย
มีคนตาย
รอบสังหาร
เฮ้ยเฮาเลอร์เฮาเลอร์เฮาเลอร์
ไหน
ไอ้เหี้ย
ใช่
เฮาเลอร์
ไอคอนตกนี่ตายแบบ
แล้ว เนี่ย ได้ยินเสียงยิงแป้ง
ว้าว โอ้
ตามแม่งวิ่งมาเต็มเลยโอ้เต็มลิฟต์เลยตอน
โอ้ อย่าอย่า
ได้อยู่
ไอ้สัตว์คนนี้คือประเด็นมันกระทืบไม่เชี่ยเฟียคนเดียวเลยคนหนึ่ง
อย่าเข้ามา
ไอ้เหี้ย
ปล่อยแพ้
โอ้ย
เฮ้ยใครโดนตัวอะไรผลักวะ
โอ้ย
ไอเฟียขอให้โชคดีเฟียเหลือเฟียคนเดียวแล้ว
เอาโรเชลตายเหรอโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวว่า
ยิงยิงยิง ไอ้แค่ด่านแรกยังไม่ผ่านกัน
อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้กู
เรือเฟียน้องมีฟ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาเกอร์ เหี้ย
ไม่เป็นไรยศกูคอยยิงอยู่ยศ
พวกมึงใจเย็นกูยังไม่ได้ลงข้างล่าง
เราต้องเทคนิค
ไม่เป็นไรเฟีย
เฮ้ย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 
เฮ้ยกูต้องการคนเพิ่มแล้วกูต้องการคนเพิ่มยิงยิง
คน
โอ้ย
ยิงยิงยิง
โอ้ยชัดใจ
เฮ้ยยศปิดประตู
กูโดนลุมกูโดนลุม
เฮ้ยโอ้ ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
เฮ้ย
โอ้
ทำไมมัน
โอ
อ่านคิดเป็นกูเองวะ
้
ไอเฟียเดี๋ยวค่อยช่วยมึงนะแป๊บนึง
เอ้ยอ๋อ
โอ้
พวกคุณจะผ่านด่านแรกได้หรือเปล่า โอ้
ยศทำไมมึงปีนขึ้นไปบนนั้นไอ้เหี้ย
โอ้
กูโดน Boomer กูเลยหนี
โอ้กูโดนลุมตีนอยู่เนี่ย โอ
ไม่เป็นไร้ยศไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟียแค่ตีนมึงทนได้สบายอยู่แล้ว
กูตาย กูตาย กูตาย
เอา
โอ้
แต่คอนทำไมพวกกูแบบ dropkick ใส่ zombie ไม่ได้วะ
ตำน้ำมัน ไม่ใช่เปิดแล้วหน้าไงตาแดงต่ำเลยมึง
อู้
อย่าตี
ไม่ไม่ไม่ยศยศ
ไม่ ไอ้ยศโดนลุมไอ้ไม่
ยศช่วยกูด้วย
กูตาย
มันโดนเหมือนกันไอ้ยศโดนลุมแล้วกูคนนึงก็โดนดึงคนนึงก็โดนลุม
ด้านหลัง
เฮ้ย กลับมาลูปอีกแล้วลูปนรก
กลับมาที่
ออกไปปรับมันไปปรับความยากได้ไหมไปปรับความยากปกติก็ได้ ไม่ไหว
เฮ้ยเราใจนี่ยังไง
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยลงไปชั้นล่างลงกันไม่หมดเลย เหี้ยมันจะไปรอดหาอะไรหรอเหี้ยมาไปขโยงเลยเหี้ย
สนุกฝันร้ายเขาหนึ่งนี่เหี้ย
อย่าฝันร้ายจัด
โคตร nightmare ไอ้เหี้ย
ไหนเมย์
ไอ้สัส
อย่าสมชื่อมอสมึงจริงๆ
ทำไมกูไม่มีอาวุธทำไมกูไม่มีอาวุธเดี๋ยวทำไมกูไม่มีอาวุธ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรวะ
มึงกูไม่มีอาวุธ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวไอ้ข้อมายืนนี่ดิ
ไอ้เหี้ยมันเอาไปจ่ายฟาดกูกูล่วง
ไง ยังไง
เอ้ย
ไอ้ ก็ตาย เฮ้ย
กูมาส่งกูได้เท่านี้
โอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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  โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ ลง
จบเลย
แทงไม่ตาย
ถ้ามึงตายกูก็ต้องตาย
กูเป็นตัวอะไรกูเป็นตัวอะไร
มึงเป็นบิว
เดี๋ยวกูเป็นตัวอะไร
เป็นคน
เป็นกูเป็นมึงเป็นบิวกูเป็นโซอี้
บิว
เดี๋ยวโอ้ย
ไอ้เข้าลงมาเข้าลงมา
โอ้ยมึงเลิกตีสักทีสิเฮีย
กูไม่ได้ตีไอ้นั่นตี
ไอยศตี
ไอ้ไม่
อะไรลุง
มึงอย่าตีแล้วมันติดตัน
อะไรอะไรอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
โอ้ยตีกูทำเฮียอะไรตีแล้วมันติดตันไอ้เหี้ย
ไอยศตีไอยศตี
โดนลุม โดนลุมสองทางโอ้ย
เอาเป็นว่า footage อันแรกก็เราก็ทิ้งไปนะโอ้ยไอ้โทษโทษโทษไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โทษโทษ
เฮ้ย
โทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ย นำไปนำไปนำไปนั่นแหละ
ไอยศบอก skinwalker ลองยิงมันดูดิ
เออว่ะ
โอ้ย ตีกูทำเหี้ยอะไร
ไอ้คนโอ้โอ้โอ้
โอ้ยไอ้
Oh, little heart, little baby, don't you cry.
Don't you cry everything's gonna be alright
Everything gonna be fine.
เฮ้ยไอ้ตัวนั่นแหละ
โอ้ยมันเยอะจังวะมึงโยนคาตานะให้กูได้ไหม
เอาดิเอาดิเอา
โอ้ยโอ้ยกูโดนดึงอ่ะ
เนี่ยโยนมาแล้ว ตีมันหมดไม่มีอาวุธ
พยายามเช็คห้องอ่ะห้องมันมีของด้วย
ใช่ใช่ใช่
ต้องไปตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงอะไรวะก่อนที่แบบมันมีที่ลงแล้วหลุมเยอะๆเออเนี่ยมีแต่ไม้แบตอ่ะ กูขอละ
ถ้า มีอาวุธระยะประชิดอีกไหมกูจะเก็บไว้ไฟฉายกูแม่งเฮี้ยมาก
เออมีด้านบนด้านบน
อะไรมีอะไร
ไอ้มีพวก
เอาไม่ใช่กูเก็บมาแล้ว
บูเมอร์
เก็บแล้วไฟฉายจะหาย
โอ้
ลูอิสจะยิงกูทำเฮียอะไร
นั่นอะไรอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
มันร้องโหยหวนจังวะมีวิทเหรอหรือ skinwalker
ใช่ใช่ skinwalker
โอ้ โอ้โหชื่อแม่งน่ากลัวชิบหายเลย
ใช่ไหมชื่อมันน่ากลัวมากเลย เฮ้ยพิวพิว้
โอ
โอ้โหนัดเดียวไม่ตายเหรอโอ้ย Charger เอ้ามันชื่ออะไร Stalker เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
Hunter Hunter
โอ้โหเชี่ยปืนนี้แม่งไอสัตว์ยิงกดยากเนาะ
ใจเย็นนะทุกคนกระสุนกูหมด หมดได้ยังไงวะ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ มันคือเสียงอะไรวะ
อ๋อ skinwalker
จริงด้วยไอ้เหี้ย
ไอเสียงพูดแปลกๆนั่นน่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่หลังคอนเทนเนอร์รถคันนั้น รถใหญ่อะ
คนตุ๊ดตุ๊ด ไอเฟียอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังมึง
เออ
อ๋ออันนั้นมึงเองเหงาแล้วไอ้ยศอ่ะ
ไม่ใช่ทางนั้นปะ
กูอยู่กับไอ้เหี้ยกูอยู่กับใครเนี่ยกูอยู่
มึงอยู่กับบอท
เยอะ ไอเชี่ยแม่งรถ
ระวังรถระวังรถอย่าขึ้นไป เดี๋ยวกูได้ยินเสียง
รถมันร้องไอ้เหี้ย
คนลองว่ะ
อย่าห้ามพี่น้อง เดี๋ยวนะ
พูดไปฟัง
โอ้โหไอ้สัตว์
ว่ามันแข้งมันค้อนอ่ะ
กูเราควรทำยังไงดี
เราต้องทำลายสิ่งนี้เว้ย ลบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงเองยิงเอง
ออกมาออกมาออกมา ออกมาออก กระสุนก็เหลือนัดกระสุนก็เหลือนัดเดียวเองนะ
นั่นมึงมีค่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเหลือ7 นัด
Incoming attack
มันเข้ามาแล้ว
ก็มีแท็กพ่อมึง ว่า
มันมาแล้ว
ไหนบอกไหมไหนบอกไม่ หัว
เราเข้ายังไม่มันเข้าไม่ได้
โอ้รถ ไอ้โอ้ อ้าวไอ้เหี้ย กูจ่ายจะแบบตั้งฐานอ่ะ แล้วมึงกูตายโอ้ย
เดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูหาข้าว กูหาข้าวเรื่อยดีกว่าเลย กูหาเรื่องเยอะไปข้าวก่อนกูละ
ไอ้เยอะๆก็โดนฟาดโดนกระทืบอยู่ โอ้ยโอ้ยมืดโอ้ยกูโอ้โหกูล้มกูล้ม ช่วยก่อนช่วยก่อนกูจะตายกูตาย ยศยศยศ
มา
เฮียใครจะชักกันวะเมื่อกี้นี้
เอามา shotgun ไหม
กูเอา
คือเราไม่มีกระสุนเหรอ
ปิดแล้วนะ
อ่า
โอ้ย
บอกกันจะนิ้วหนึ่ง
โอ้โหแม่ง มันจริงจัง gaming ชิบหายเลย พวกกูจะเล่นจบทุกด่านหรือเปล่าก่อน